โอ้ยหอยกาบไปเอาน้ำน้ำไหลเดี๋ยวขอจะเอาเจ้าเบิ้ง
หอยกาบมันตาย
คันเอาตัวตายไปต้องไปเอาน้ำน้ำไหลนี่ยุ่งทางกันนี้
อืม
ตะกี้ไอ้เอากระสอบมาแบกกันด้วย น้ำอาหารนั่นเดียว
ครับ
มันได้
ไม่มีไข่ว่ะ
ฝังอยู่กับ
มันมีไอ้อันแรกอ่ะ
มันต้องมีสิ
ต้องดูรังมัน เนี่ยตัวนั้นมันมีอ่ะ
มันต้องใหญ่
รังขาวๆอ่ะ
สีอะไรพี่ คันไอ้ขอบมันขาวอ่ะ แล้วก็อุ่นนูนอ่ะนักอุ่นนูนแบบแม่นละ
ลมพัดโยนจอดตัวนี้ หมูพัด
ไม่ใช่แค่ถ่าย
เอ้าทำไมไม่เอาไว้ใส่
ไม่เอา
ยำปูไอ้พวกนั้นล่ะ
เยอะ
โอ้ยถ้าใส่มันต้องแย่เป็น
นี่ตายมาแล้วเหรอ
มันไม่ตายหรอกแต่มันเงา
เออนั่นแหละ มันต้องได้ดิ
ณริมคลอง คลองโบราณโบราณใช่ไหม
ก็ได้มาเองเลย
โอ้โหคุณมีดีอะไรครับมดไต่
มายังไงเนี่ย
ดำถ่ายคลิปอยู่ดิ ถ่ายคลิปอยู่ดิ
นะนู่น
กูจะลุ้งเลย
สามลังก็ได้แล้วเนี่ย
ทำพิธีเลย เพื่อตัดคุณ
ปลาซิวเอ้าเยอะนะปลาซิวเอ้า
แสดงว่าปลาซิวร้อน
มีศึกษาเลยนะมานี่มุกนี้ก็ เอา
มันอ้าวไง มันอ้าว
อันนี้คือมันอยู่ในโลกส่วนตัวนะยังไม่เหมือนว่าผม คือว่าอยู่ในโลกส่วนตัวว่าไงแบบ คือว่าข่อยบ่อยู่นี่ เพราะว่าของกินมันเตะดังอ่ะว่าไงขอขอเหลือบ่ได้นะ ทำที่ตัก
เป็นคลองดั้งเดิมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็กลางคืนบอกน่ากลัวมากแล้วก็ค่อนข้างจะมีอาถรรพ์ วันนี้ก็ มาถ่ายคลิป ที่นี่ดูนะครับว่า จะได้อะไรมาทำกับข้าวมาทำอาหาร นะครับผม อันนี้ใช้มือถือถ่ายนะครับส่วน คลิปจริงๆที่ตัดต่อเดี๋ยวต้องรออีกหน่อยนะครับ ตั๊ก วชรกรณ์ OFFICIAL อยู่แล้วนะครับผม ถ่ายทุกอย่าง ไม่มีคอนเทนต์
เขาบอกเวลาไม่ดีอ่ะ